นั้นมาหน่อยสิ อันนี้ลูกค้าบอกว่าเหล็กงอนะคะ อ่ะ เปิดเลยจ้ะ ปกติมันจะอยู่ยังไงฟี เหล็กเหล็กปกติมันจะอยู่ยังไงถ้ามันงออยู่ในกล่อง มันจะต้องตั้งขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยวนะ ถ้ามันเอะ ถ้ามันงอในกล่อง
แล้วมันจะเป็นต้องเป็นสองด้าน พอสองด้านอันนี้
อ่า
อันนี้ประมาณหกเซน
ตอนลูกค้า ถ่ายให้ดูอ่ะมันติดอยู่กับนี้ไหม
ติดอยู่
ถ้าติดอยู่ เป็นไปไม่ได้เพราะว่า เนี่ยถ้าติดอยู่มันต้องเป็น
ติดอยู่แล้วเขาบอกว่าเขาพยายามที่จะง้าง พอง้างเสร็จมันถึงน็อตมันถึงหลุด เขาบอกเขาบอกว่า เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะเอาอีกอันนึงมาซิฟรี เพราะมันจะต้องมีสองอัน แล้วกล่องมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ดูนะคะ เนี่ยแล้วกล่องมันเป็นมันเป็นอย่างเงี้ย มันมันจะพอดีอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันเลยขึ้นมาประมาณสามสองเซนกว่าๆมันเลยขึ้นมาสองเซนกว่าๆแล้วถ้าอันนี้ อันนี้เดี๋ยวหยิบขึ้นให้นิดหนึ่ง แล้วถ้าอันนี้มันอยู่เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยฟรี
โอ้เป็นไปไม่ได้เลยนะใช่เป็นไปไม่ได้เลย
เนี่ย เนี่ยแล้วเนี่ยแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะงอเห็นไหมคะ
เพราะว่า เพราะว่า
แล้วเขาเขาบอกว่า ฟรีเดี๋ยวเธอมาจับ เนี่ย
ถ้า
เนี่ยฟรีเดี๋ยวเธอเธอจับแค่ตรงนี้ พี่ให้พี่เห็น เอาเดี๋ยวเอามือเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยพอพอมันงอ เนี่ยมันจะอย่างเงี้ยค่ะ เหล็กมันจะต้องติดอยู่ด้วยกันแล้วเขาบอกว่ามันติดอยู่ด้วยกันแล้วมันงอ มันงออยู่ในกล่อง เขาเปิดกล่องแล้วเห็นมันงอ เขาถึงง้าง พอเขาง้างไม่ออกเขาเขาพยายามง้างแรงๆ มันถึงหลุด เขายอมรับว่าเขาทำน็อตหลุด แต่มันจะหลุดได้ยังไงคะ เพราะอันเนี้ยถ้ามันงออยู่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็ใส่ตรงนี้ไม่ได้เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าเขาง้างผิดด้าน มันถึงงอแบบนี้ แล้วมันถึงหลุดออกจากกัน
ถ้าในกรณีที่ว่ามันงอและมันอยู่ติดน่ะไอ้เหล็กเนี้ยที่ผมบอกว่ามันต้องยาวกว่า
เออ
เพราะอ่าถ้าถ้าสมมติว่า
ไม่ได้เพราะว่าโรงงานเขาทำมาไซส์เดียวกันหมดเลย
ใช่ ถ้าถ้าสมมติว่ามันจะงอมาในกล่องอยู่แล้วอันนี้มันต้องยาวกว่าอยู่แล้ว
เดี๋ยวเธอถืออย่างนี้ไว้นิดนึงฟรีแล้วเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอให้ดูดูอันนั้นหน่อย เดี๋ยวพี่เปิดอันนี้ของเขานิดนึง เพราะว่าพี่จะเปิดรูปให้ดูเออถือกล้อง
อ๋อถือ ถือกล้องใช่ไหม
นี่นี่นี่จับฝั่งนี้ อันนี้เราจะไม่พอดเลย แล้วเธอเธอให้ดูอันนั้นว่ามันว่าว่าเหล็กมันติดกันเป็นยังไง เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าอันนี้เหล็กมันติดกันอยู่ ที่เขาถ่ายให้ดูอ้าวแล้วกู้ไม่ออกไปเมื่อกี้กู้ยืนทำไมอะ แป๊บนะแป๊บนะ อืม มันถ่ายมาแค่ มันถ่ายมาแค่อยู่ที่มือว่ะฟี เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รอก่อน พี่ดูนิดนึง เขาบอกว่าตอนแกะออกมาเหล็กงออยู่แล้วทั้งสองด้านแต่ไม่ง้าง แสดงว่าเหล็ก เหล็กมันยังอยู่ อ่ะฟีเอามา ฟีเดี๋ยวเธอเอาอันนั้นมา จะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ดูนะคะว่าเหล็กมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ เหล็กมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ หากเขาเปิดผิดฝั่งและเขาก็บอกว่าจริง คือมันเปิดไม่ได้ที่มันจะเปิดผิดฝั่งเพราะขาทั้งสองอันเนี่ยมันติดกันอยู่ ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าพยายาม พยายาม พยายามง้างยังไง ยังไง มัน มันจะงอ เพราะเราเคยเจอสถานการณ์ที่ลูกค้าทำงอก็มี แต่ แต่ถ้าบอกว่า เอ่อ เหล็กมันงอแล้ว เหล็กมันงอแล้วมันติดกันอยู่แบบนี้ เนี่ย ถ้าเหล็กมันงอแล้วมันติดกันอยู่ และเขาพยายามง้าง จนเธอเห็นไหมฟี จนน็อตอันสองอันนี้หลุด
ไอหัวนี่หลุด
ถ้าอันนี้ใช่สองน็อตสองอันนี้หลุดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย พยายามง้างจน แสดงว่าเหล็กมันจะต้องอยู่ติดกันแต่ทีแรก แต่มันจะอยู่ติดกันไม่ได้ เพราะเจ้าหน้าที่ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มัน มันไม่ได้ พอมันงอแล้วเนี่ย มันจะเอามา มัน มัน คือมันจะอยู่ติดกันไม่ได้เลย พอมันงอมันจะเป็นเนี่ย มันจะสั้นกว่าเห็นไหมคะ
นะ
เนี่ย เนี่ย เออ ใช่ เนี่ย เห็นไหม อันนี้ยาวยาวกว่าสักประมาณสามเซนอะ อันนี้ก็น่าจะมีสักห้าเซน
อันนี้ อ่า เดี๋ยว ถ้าอยู่ประมาณนี้ปั๊บ
อ่ะพอมันงอมันจะใส่กล่องไม่ได้ แล้วอันเนี้ย
สองฟ้ามันต้องขึ้น
เนี่ยขึ้นประมาณสิบเซนน่ะ
ผมต้องเห็น ถ้าเงินงอแบบนี้
เจ้าหน้าที่เข้าใจไหมคะ พอถ้ามันงออยู่ในกล่องปุ๊บ อันนี้มันจะตั้งแบบนี้ ถ้ามันงอแค่ข้างเดียวเนี่ยอาจจะพอใส่กล่องได้ แต่พอพอมันงอสองข้าง ไอตัวข้างล่างจะต้องเป็นอย่างนี้ มันจะขึ้นมาอีก มันจะขึ้นมาอีกประมาณเนี้ยค่ะ
เดี๋ยว
แล้วมันจะใส่กล่องไม่ได้ อ่ะฟี
ประมาณนี้เนี่ยจะประมาณนี้
เนี่ยค่ะ นะคะ เนี่ยแสดงเนี่ยมันเป็น
แต่ไม่มีรอยทะลุ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาพยายามง้าง คือถ้าเขาเห็นเหล็กงออย่างเงี้ยเขาคงไม่พยายามง้างหรอกค่ะ แล้วเขาบอกว่าเขาพยายามง้าง ง้างยังไงก็ไม่ออก มันไม่ออกค่ะ เพราะ มันไม่ออกเพราะอะไรรู้ปะ มันไม่ออกเพราะ เพราะเวลาง้างแล้วอะมันอยู่แบบนี้ มันก็ต้องง้างได้ ฟรีถ้าเหล็กมันหลุดหลุดแบบนี้ หรือว่ามันหลุดข้างเดียวอย่างเงี้ย มันจะง้างได้อะเธอลองง้างดูดิ
มัน มันง้างได้ถ้าถ้า
มันง้างได้แต่เขาบอกว่ามันง้างไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เลย
ถ้าหลุดข้างเดียวอ่ะมันก็ง้างได้แต่ถ้าสมมติในกรณีที่ว่าเหล็กมันยาวกว่าและมันงอ
มันง้างได้ถูกต้อง เออ เออ
อาจจะง้างไม่ได้
เดี๋ยวเธอลองง้างตอนนี้
ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวง้างให้เจ้าหน้าที่ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
ก็ไม่ได้ติดเหล็กไม่ได้ติดไอ้ตรงนี้
แต่ถ้า แต่ถ้าเหล็กมันงอแบบนี้ปุ๊บ แล้วอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ยฟีเห็นไหม มันจะใส่ได้เธอเห็นปะ
อ่า อ่าใช่
พอมันเปิดมาได้เนี่ย พอมันเปิดมาได้มันจะเป็นแบบนี้ มันจะใส่ได้ นั่นหมายถึงว่า มันไม่ได้งอมาแต่แรก เพราะถ้ามันงอมาแต่แรกเนี่ยมันจะไม่ได้
เนี่ยอันนี้ก็
เนี่ย พอมันงอมันแต่เขาถึง พอมันงอแบบนี้ปุ๊บเขาถึงง้างไม่ได้
อืม
อ่ะ ให้ระบบพิจารณา